คาถาบูชาพญาเต่าเรือน นมัสการพระพุทธเจ้า นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณมารดาบิดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และคุณบารมีของหลวงปู่หลิว ปัณณโก พร้อมพญาเต่าเรือน ขอให้ข้าพเจ้าทำมาค้าขายดีมีกำไร เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการ นะมะพะทะ นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ นะอุทะกะ เมมะอะอุอะ กอข้อ ขอข้อ เฮเฮ ให้ให้ นะชาลีติ